เทหน้าตัก กราบสวัสดีครับเทหน้าตักโป๊กเกอร์พากย์ไทยวันนี้ครับผมจะพาทุกท่านไปชมการแข่งขันที่มีชื่อว่า APT Thailand Exclusive Jeju สองพันยี่สิบสี่ จะได้เห็นกันไปเลยครับว่าที่แท้จริงแล้วฝีไม้ลายมือของนักกีฬาโป๊กเกอร์จากประเทศไทยก็ไม่ธรรมดาชัยยามิตรชัยเหมือนกันนะจ๊ะเริ่มเกมมาครับ action กันมาแบบหมอบเรียงกันหมดเลยฮะจนมาถึงตำแหน่งที่ดีสุดอย่าง button ครับถึงแม้ว่า combo ไพ่ของเขาจะไม่ค่อยได้เปรียบแต่ถ้าเทียบกันด้วยตำแหน่งไม่น้อยหน้าแน่นอนครับ BoredToRaise ตัดสินใจ open raise ออกไปที่จำนวน หกหมื่นห้าพัน ชิป แต่ทว่าตำแหน่ง big blind ครับมี เอ อาร์ ยี่สิบแปด ถือไพ่อย่าง queen ten ครับผมกับการเพิ่มชิปเล็กน้อยเพื่อจะได้เห็น flop ใครจะไม่เอาล่ะครับไม่รอช้าไม่ลังเล call ป้องกันตำแหน่งตัวเองทันที flop เปิดออกมาเป็น สอง แปด เก้า ครับเป็น flop แบบ rainbow เลยครับมั่วสีทางฝั่งของ เอ อาร์ ยี่สิบแปด ครับที่เล่นก่อนเลือกจะเช็คออกไปแบบปกติซึ่งพอเป็นแบบนี้ครับทำให้มันเป็นการเปิดช่องเปิดโอกาสให้ BoredToRaise เปิดเกมรุกเข้าใส่แบบต่อเนื่องเลยครับพี่แก bet ออกไปอีก หกหมื่น ชิปแต่ทว่าครับ เอ อาร์ ยี่สิบแปด คือ combo ไพ่เนี่ยพี่แกสามารถพัฒนาไปเป็น straight ได้บอกเลยว่าไม่ยอมง่ายๆหรอกพี่จ๋า call ตามไปทันที turn เปิดออกมาเป็น queen ครับแม้ว่ามันทำให้ เอ อาร์ ยี่สิบแปด พัฒนาเป็นหนึ่งคู่ queen ไปแล้วก็จริงครับแต่ด้วยตำแหน่งเนี่ยมันเสียเปรียบทำให้พี่แกต้องเลือก action check ออกไปอีกรอบครับซึ่งด้วยความที่BoredToRaise ยังไม่ติดอะไรไงและ high card ก็เป็นแค่ king ครับคงไม่เอาไปโชว์อะไรได้สุดท้ายครับพี่แกเลือกจะ double barrel แสดงความดุดันแข็งแกร่งแบบเต็มที่เลยนะพี่แกจัดมา สองแสน ชิปครับแต่มันไม่สามารถทำให้ เอ อาร์ ยี่สิบแปด ต้องมาหมอบไพ่อย่าง top pair แถมยังมี gutshot ลงไปได้หรอกครับผมริเวอร์เปิดออกมาเป็น เจ็ด เพิ่มเติมเสริมความอันตรายได้อย่างมากเลยครับสำหรับไพ่ใบนี้เพราะว่ามันเข้า range ของตำแหน่ง big blind เต็มๆครับด้วยความที่อยากจะหา value จากการจับ bluff อยู่แล้วครับ เอ อาร์ ยี่สิบแปด เลือกจะเช็คออกไปอีกรอบแต่รอบนี้บอกเลยว่าไม่เป็นผลครับเพราะทาง BoredToRaise ไม่ทำแบบนั้นแล้วพี่แกเลือกจะเช็คทันทียกธงขาวยอมแพ้ไปเลยครับโอ้โห นี่ดูมีการสบตายิ้มให้ด้วยเล็กน้อยทำให้เป็นทางฝั่งของ เอ อาร์ ยี่สิบแปด ครับเอาชนะไปได้ใน pot หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน ชิปทำให้เขาครับสามารถสะสมชิปทยายขึ้นไปรั้งอันดับสองบนโต๊ะ Final Table เลยถามกันนิดนึงครับตรงนี้ถ้าหากเป็นพวกเราครับเป็น BoredToRaise จะทำอย่างไรที่ริเวอร์ดีคุณจะออก action แบบไหนลองคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้นะครับผมและกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้เบลขอสนามขอลาไปก่อนสวัสดีครับ